สวัสดีเจ้าทุกๆคน ไป วันนี้ปลาหมึกย่างนะเจ้า น้ำจิ้มแซ่บๆ มาลุยด้วยกั๋นเจ้าทุกๆคน อันนี้ก็เป๋นไอ้ผักกับนะเจ้า ใบบัวบกกับผักสลัดเจ้า ไป น้ำจิ้มทำเอง แซ่บมากเลยนะเจ้า มาลุยกั๋นเลยเจ้า สวัสดีเจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราคนเมืองเหนือนะเจ้า มา วันนี้อาหารแซ่บๆ <laughs> บ่ใจ้คนอยู่อันทะเลนะ ใก้ทะเลนะ แต่ว่าเป๋นคนอยู่จังหวัดภาคเหนือนะ แต่ว่าก็ได้กิ๋นอาหารทะเลมั่ง <laughs> ไปซื้อมาจากแมคโครเจ้า มา ลุยกั๋น วันนี้อยากกิ๋นหยังแซ่บๆ อันนี้หนวดมันเนอะ เปิ้นฮ้องหนวดหมึก มา น้ำจิ้มนี่ต้องแซ่บ ต้องเปรี้ยว ต้องเผ็ด ต้องเค็มนิดๆ ใบบัวบก ช่วงนี้กาดมันมีใบบัวบก สด อ่อนๆ ช่วงนี้มันเป๋นหน้าตี้เปิ้นปลูกหอมกั๋นแล้ว แต่เดี๋ยวเดือนมีนานี่ก็จะมีหอมขาวออกมาขายละ หอมสดเนาะ ปี๋นี้หอมสดจะแปงก่อบ่ฮู้ เพราะว่า ช่วงก่อนหน้านี้หอมแดง หอมขาว กระเทียมอะ แพงมาก กิโล 100 กว่าบาท แต่ถ้าเป๋นหอมสดตี้เปิ้นก็ เปิ้นเอามาขาย เปิ้นเก็บใหม่ๆ อะ มันก็จะบ่ค่อยแปงเต้าใด ปี๋ตี้แล้วซื้อ 3 โล 100 ซื้อมาต้องมาผึ่ง ผึ่งลมอะ ตากแดดก็บ่ได้นะ ผึ่งลมทั้งต้นนั่นแหละ เนาะ มันแห้งแล้วก็ถึงเก็บได้อะ บ้านนี้จะกลิ่นหอมกระเทียมอะ เปลืองมาก ชอบเอามาเจียว แล้วใส่ก๋วยเตี๋ยวหรือใส่อย่างเงี้ย โรยกระเทียมเจียวเยอะๆ แซ่บ นี่เสียงดังอย่างนี้แหละ ช่างปูกระเบื้องเสร็จละ พอเหลือพวกนี้ก็ใส่สุขภัณฑ์ สั่งกลับบ้านหมดละ มันเสร็จก็ว่าจะทาสี ต้องถาม ผู้รับเหมาว่า เหมาทาสีเลย เพราะว่าหลายปีแล้วไม่ได้ทาสี บ้านถ้าเขาอยู่แล้วอะ มันต้องคอย ดูแลมันตลอดเวลา บ้านมันก็จะบ่โทรมบ่หมองเนาะ ปรับปรุงนั่นปรับปรุงนี่ แต่ว่า <coughs> นั่งกิ๋นไปกิ๋นมา เอามาเห็นใส่อันวิดีโอ เอ้า บ่ได้อัด นึกว่าเริ่มตั้งแต่ต้น เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันเริ่มแค่ไหนเนาะ ที่จริงมันก็อัดได้ไปบ้าง มันไปหลุดต๋อนไหนบ่ฮู้ เพราะฉะนั้น เฮานั่งกิ๋น เฮาต้องดูไปเลยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวได้ไปอัดใหม่ มีหมู่จวนไปแอ่วเขาอันคิชฌกูฏ ไปขึ้นเขาคิชฌกูฏ <coughs> ปี๋แล้วไปมาแล้ว ก็เลยปี๋นี้ยังบ่อยากไปเตื้อ ปีแล้วไปอัน เขาคิชฌกูฏไปกิ๋น เราแวะไป ตี้พักบ้านไร่แผ่นดินเนาะ ไปกิ๋นปูกิ๋นอาหารทะเล มันก็ทำอาหารอร่อยนะ มันเป๋นบางร้านกับมึงเนาะ ไปร้านเนี่ย ผู้จัดทัวร์เปิ้นปาไปกิ๋น มื้อกลางวันน่ะ ลงมาจากเขาคิชฌกูฏเนาะ แล้วก็เข้าตี้พักเลยไง เข้าตี้พักไปตี้อัน มาตี้บ้านไร่แผ่นดินเลย แล้วเปิ้นทำอาหารรอ ถ้าจะหิวแล้ว ไอ้กุ้งทอดกรอบอะ กุ้งมันจะเป๋นกุ้งเล็กอะเนาะ แต่เปิ้นเอามาชุบแป้งทอดกรอบ กิ๋นดีกิ๋นลำ เป๋นน้ำพริกหยังก็ลำทุกอย่าง ประจวบกับเฮาอะหิวเลย ขึ้นเขาคิชฌกูฏนี่มันใจ้ซะหน่อยเนาะ ใผตี้ก๋ำลังบ่ดีอย่าไปกึ๊ดไป แต่ก็บ่แน่นะ มันอยู่ตี้ใจ๋ ไปเขาแล้วอะ มีเจ้คนนึ่งเปิ้น คือไปเดินก็ ขาก็เหมือนกับ ขาแกแบบเดินบ่จะค่อยคล่องเหมือนเฮาเนี่ย เดินก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ย เดินจ๊าเลย ทุกคนก็กึ๊ดว่า เจ้คนนี้ก็ตึงบ่ขึ้นแน่นอนเนี่ยเนาะ เขาคิชฌกูฏน่ะ ก็เห็นละ เห็นต๋อนตี้เฮาไปไหว้พระตางข้างล่างเลย ก่ำลังจะขึ้น เดินขึ้นนั่นน่ะ เห็นแกเดินขึ้นไปก่อนแล้วนะ พอต๋อนหลังเฮาไหว้พระตางข้างล่างเรียบร้อย เฮาก็ขึ้นกั๋นเนาะ <coughs> ไปเถิงข้างบน แกลงมาแล้ว โอ้ย ยกนิ้วหื้อแกเลย <laughs> ยอมรับเลย เปิ้นเห็นก่อยๆ เดิน แกไปคนเดียว แกเดินไปก่อนคนเดียวแกนะ แกบ่รอหมู่ เพราะแกฮู้ว่าแกเดินจ๊าเนาะ แกเดินลงมาแล้ว แกว่าแกไปเถิงปู๊นแล้ว ใจ๋แกเถิง แล้วมีอีกคนนึงเปิ้นดูแข็งแรงกว่าคนนี้เนาะ เปิ้นกลับไปบ่ถึง บางทีมันก็อยู่ตี้บุญ อยู่ตี้บุญ อยู่ตี้ความตั้งใจ๋ของแต่ละคนเนาะ นี่ต๋อนไปต๋อนแรกนี่ บ่มีอัน แบบว่าจะบ่ไหวอย่างนี้นะ ก็คือว่า ขึ้นไปบ่ได้กิ๋นข้าว มันเจ๊าเนาะ เปิ้นปาขึ้นไปตั้งแต่ 6 โมงอะ 6 โมง 7 โมงอะ ซึ่งก็ยังบ่หิวข้าวเลยอะ แต่มีข้าวมาด้วยเนี่ยมากิ๋น ไปจ๋นเถิงตี้ตรงตี้เปิ้นบอกว่า ทางไปสวรรค์ ทางไปอะหยังอะ ตี้เฮาแยก มีแยกตรงหั้นน่ะ พอไปนั่งตี้ทางไปสวรรค์ เอ๊ะ ฮู้สึกบ่ม่วนละ <laughs> ก็เลยบอกปี้ตี้ไปตวยกั๋นว่า เฮานั่งพักสักกำบ่อย นั่งพักหน้าซีดหน้าจ๋าง เอาแมสออก ดมยาดม นั่งพัก พอมีพระอยู่หั้นองค์ละตุ๊เจ้าน่ะ เปิ้นเขาก็จะไปไหว้ไปนั่นน่ะ ก็นั่งพัก ปี้เปิ้นก็บอก เออ กิ๋นข้าวบ่อยนะ พอดีข้าวเอามาตวยแต่บ่ได้กิ๋นเนาะ แล้วก็หยิบข้าวมากิ๋น กิ๋นไปข้าวไปสองสามกำ แล้วกิ๋นน้ำ แล้วก็นั่งพักสักกำ เออ ดีขึ้นเนาะ เดินต่อจ๋นเถิงอะ เนาะ เนี่ย ถ้าใผกึ๊ดจะไปก็เตรียมร่างก๋ายให้ดี <laughs> กิ๋นข้าวก่อน อย่าไปมองอันนั้นมัน <laughs> อย่าไปตี๋ราคาเปิ้นต่ำว่า ได้ นี่ก่ำลังกึ๊ดว่าจะไปอะหยังก็ ถ้ำนาคา จะลองดูว่า ไหวก็ถ้ามีวาสนาก็ได้ขึ้น <laughs> อยู่ตี้บุญ เขาเลยไปตี้ภูทอกตี้กาฬสินธุ์ก็ไปท่อง วัดหยัง จ๋ำได้ละ บึงกาฬปะ สูงเนาะ ก็ขึ้นได้ มีคนบอกว่า ไปอันถ้ำนาคาเนี่ย ไก๋กว่าภูทอกกำ เอา ไป อิ่มแล้วเจ้า ขอขอบคุณคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะ ที่เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นทุกๆ วัน ขอหื้อมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอสมดังใจ๋ปรารถนาทุกสิ่งทุกประก๋านนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า